เอาเข้ารายการแล้วเหรอครับ ผมเรียน MBA ครับผมเรียนจริงๆนะครับแล้วก็ในละครก็เรียนด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้ทราบนะฮะ ไม่ทราบว่าคำต่อไปจะพูดออกอากาศได้หรือเปล่าเลยไม่พูดดีกว่านะครับผม ผ่านไปแล้ว2เพลง มีใครเคยดูละครเรื่องที่2ผมบ้างไหมครับ ชื่อเรื่องว่าอะไรครับขอบคุณครับ ข้าบดินทร์ใช่ไหมครับผม แล้วมีใครคิดถึงพ่อเหมบ้างไหม ฝั่งนี้คิดถึงพ่อเหมไหมครับคิดถึงฝั่งนี้นะครับคิดถึงตรงกลางคิดถึงไหม ข้างบนคิดถึงไหม งั้นเราไปฟังกันเลยครับหมดดวงใจครับ ครับ ช่วยกันร้องด้วยนะครับผมจะเทสความจำทุกคน เมื่อวันที่ใจ เจอกับปัญหา ไม่มีใครให้ใจพึ่งพามีแต่แค่เธอ กี่ครั้งก็มองไปเห็นเธออยู่เสมอ ไม่รักเธอคนนี้แล้วจะรักใครข้างบนขอดูหน่อย หมดดวงใจของฉัน พลีให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไปดังๆต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ อยู่เป็นรักของเธอตลอด ไป ขอบคุณครับ เพราะเธอคนเดียวทำให้วันนี้ ยังมีฉันที่ยังหายใจ ยืนต่อหน้าเธอ กี่ครั้งที่อ่อนแรงก็มีเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะลาและเหนื่อยเท่าไร หมดดวงใจของฉันพลีให้เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ต้องตายจากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป ต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ อยู่เป็นรักของเธอตลอดไป ขอเสียงให้พ่อเฮงหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับผม คราวหลังขอเป็นดอกลำดวนนะครับไม่เอาดอกกุหลาบครับผม ท่อนสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ
หมดดวงใจ
ของฉันที่ให้เธอคนเดียวเท่านั้น
แม้ต้องตาย
จากกัน รักยังคงอยู่กับเธอเรื่อยไป
ต่อให้ดาวหมดแสงหรือฟ้าดินมันจะสลาย รักที่มีต่อเธอนั้นยังอยู่ อยู่เป็นรักของเธอตลอดไป อยู่เป็นรักของเธอตลอด ไป
ขอบคุณครับข้างหน้าต้องของดกุหลาบแป๊บหนึ่งนะครับผม ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวค่อยให้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ